อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะ ไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะคะ
เราเพิ่งตื่นนะครับ
ฮะ
เราเพิ่งตื่นเลย
ก็เพิ่งตื่น อันนี้เราจองมาก็เป็นพร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะ ไปทางนู้นบอกว่า บรรยากาศ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ แผนที่เหรอ อันนี้คือแผนที่เหรอ น่าจะ เกาะลันตาน้อย อันนี้คือปลากระเบน
ใช่
ใช่
นี่คือปลาอะไรนะปลาดิโม
มีแผนที่ด้วยนะคะกรุบกรุบ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะกินอะไรกันวันนี้ นี่คือเพิ่งตื่นจริงๆนะ เพิ่งตื่นแบบ
โอ้ยไอ้ถึงครบรอน้อย
อ๋อเหรอ
โอ้โอ้นี่ก็ต้องพี่ตั้งเสริม
ใช่
กาแฟ
โอ้เย็น เย็น สวัสดีค่ะ ใช่เขาจัดให้นั่ง
กาแฟอะไรก็คือว่าเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเนาะ อ่า น่าคือมันเป็นรายการอาหารนะคะคือกินให้อิ่มให้ตามไปเลยอะค่ะก็คือว่ากาแฟกับกาแฟไม้กาแฟกับชา
เอากาแฟ
เอากาแฟ
กาแฟส้มนะคะ แต่ก็คือว่าเซ็ตนี้ก็คือกินให้อิ่มเลยอะค่ะ
ชานี่เป็นชาอะไรคะ
ชาที่อะไรลิปตันเนี่ย
อ๋อ เอากาแฟดีกว่า
อืมกาแฟไป
ค่ะได้
เอาใช่ไหม
เปลี่ยนใจก็คือเอาได้
เซตไหนใช่ไหม
แต่กินได้ถูกเซ็ตเลยอะค่ะแต่กินให้หมดเนาะ
เซตเซตเซต
เอ้ยไอ้นี่คือข้าวผัดอุ่นไหม
อันนี้อะไรอ่ะไข่กระทะเหรอข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้ม ข้าวต้มใช่ไหม
นี่ค่ะ
นี่ข้าวต้ม
ไข่ดาว
เราเอานี่ว่า เอาเซตข้าวผัด
เออ
แต่ข้าวผัดแต่ไม่เอาข้าวต้ม นะ
ไม่ก็เอาเซตนี้กับเซตนี้
อืมแล้วแกจะกินข้าวต้ม
ใช่น้องจะกินข้าวต้ม
อืมได้
อืม
ได้ตามแหละ
อ่ะ บอกพี่เขา
เอาข้าวผัดหนึ่งนะคะ
เอาเซตนี้เซตนี้
อ่าข้าวผัด
มีน้ำเปล่ากับน้ำส้มด้วย ก็มีขนมแล้วก็ผลไม้
ดีนะ
ครัวซอง อะไรป้ามันยืนบ่นอะไรอยู่คนเดียว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ปวดขามากอู้
นะ
เออมันต้องแบบนี้แหละ ถ้ามันแข็งมัน
กินอีกไหมกินอีกไหม
จะสไลด์ลงมาเลยเอาปิดก่อน
ให้ปิดก่อน
เอาอีกเหรอ
ให้แกเนี่ย เอาไปเลยของแกใส่แกใส่เสื้ออะไรไปเลย
อันนี้ของฉันเหรอ
ใช่ แล้วแกจะเอาอันใหม่
เอาอันใหม่ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน
ทีเดียวได้แล้วนี่เพราะว่ามันร้อนเลย
มันร้อนแล้วใช่ไหม เจชอบเล่นมากนะอันไอแบบเนี้ยไอขนมปังแบบเนี้ยสไลด์
ชอบเอาครับ
พอมันตกลงมาพู
อืม
นะ
ได้แล้วเลยอืม
ครั้งเดียวได้เลยเหรอ
ดีกว่า อืม ได้แล้ว ให้กรอบอีกนะ ผมว่าแกชอบกรอบ
ใช่
ฉันชอบเล่นมัน
อืม
แกเด้งเลยแกเด้งเลย
อืม
ปิ้วอะไรเลยไม่ อะไรเนี่ยเปิด
อืมกรอบละ
ต้องเปิดจะบูดประมาณสัก4-5 นาที
ไม่ใช่มันไหม้นะ
อืม
แล้วก็ปิดไว้แล้วพอจากนั้นก็เข้ามาเปิดอีก yes ไป
อืมเอาไปโอเคกรอบดี
เอา เนย
เนยใส่ได้ไหมหรือว่า
ใส่ไปเลย
อะไร
ยกก้อน เป็นก้อนๆ ก็ อันนี้ได้ไหม
หรือว่าเดี๋ยวเขาใช้ช้อนหน่อย
อืมอืม
ก้อนเดียวใช่ไหม
อืม
หรือว่าสองก้อน
ก้อน สองก้อนแล้วแหละ น่ะไม่เอาเอาอันนี้ เออแบบนั้นแหละ ปิดด้วยปิดฝาด้วย แล้วก็เอาเป็นสตรอเบอรี่ ใช่
เดี๋ยวแกเข้าไปไลน์เองนะ
ได้
ไปนี่เป็นไลน์ ใช่ไหมใช่
ได้
อันนี้ใส่ซอสด้วยไหม
ไม่
ไม่เอาไปโอเค
Thank you ชุบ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 อันนี้ข้าวต้มก็มาแล้วนะ จึ๊บ ไปเอาช้อนก่อน ช้อนช้อนช้อน ช้อนตรงนี้เหรอ นี่นะก็จะเป็นช้อน หยิบมา ช้อนมาแล้วค่ะคุณลูกค้า
ต้องยุบใส่กาแฟเดี๋ยวน้ำมัน
เดี๋ยวน้ำมันไม่ร้อนใช่ไหม นี่ ที่เรานั่งฝั่งนี้เพราะว่ามันโดนแดดนะ ถ้าฝั่งนี้หน้ามืดเลย
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อนนี่ครับ
ข้าวผัด ข้าวผัดของคนนี้ อร่อยไหม อร่อย แล้วก็นี้เป็นข้าวต้มนะนี่ก็กาแฟ
ข้าวผัดนี่ตัว
อ๋อ เขาให้ช้อนมาให้ทำไมข้าวของป้าเขาให้ช้อนมาให้ทำไมข้าวต้มของน้องเขาไม่ให้ช้อนนะ
นี่ช้อน
ช้อนน้องไปหยิบมาเมื่อกี้
นี่ในแบบนี้มาเนี่ยข้าวผัดต่างเป็น
ข้าวผัด ไปกินก่อนนะ วิ หน้าก็ไม่ได้มืดเท่าไหร่นะฝั่งนั้น แต่ฝั่งนี้หน้าสว่างกว่า ของคนกระโปงค่ะ เอา ไม่ได้ยินหรอกมั้ง
ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
นี่มาดูอันนี้ดีกว่า นี่ ไข่ดาว
คาราเฟต
แฝดด้วย ก็มีข้าวต้ม อันนี้ของฉัน ฉันยกมาไว้ตรงนี้เลย
ที่ชอบ
ของฉันแล้วก็มีข้าวต้ม แล้วก็มีข้าวผัด นะกิน ก็มีขนมปัง ข้าวต้ม อร่อยนะ แต่เผ็ดอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์กันแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะไปเที่ยวก่อนกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน ห้องพักสบายมากทุกคน เอา อะไรทำอะไร
ทำไร
ทำลายข้าวของอีกแล้ว ใครสนใจก็มาพักตามกันได้นะคะ ที่อสุรา รีสอร์ทนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวใครอยากได้เพจ เพื่อเอามาจองนะคะ ก็ คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะแปะให้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากทะเลด้วยนะ ไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะ แต่ก็คือเดินไปถึงนะ ก็ไม่ได้ไกล ไป ไหน เอากุญแจไปคืนแล้วเหรอ โอเค ไปค่ะ ช่วงนี้เรามาหน้า low season นะคะ ก็ พักกันอยู่2ห้อง อีกห้องหนึ่งก็ยังไม่เช็คเอาท์นะ แล้วเรามาเช็คเอาท์กันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อด้วย เช็คเอาท์ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาห้องนี้ไปแถวว่า
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาของไปไว้ที่รถก่อนนะ นี่เขามีน้ำตกด้วยนะคะ ด้านหลัง นี่ไง อันนี้ต้องเอาไปด้วย
ไว้หลังไว้หน้าข้างหลัง
ไว้หลังครับ
หมดเลยนะ
ใช่ ป้าจะไปหมดเหรอ นี่รถเรานะคะ ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีอีกรถอีกคันหนึ่งนะ ตอนมาก็คือแบบ งงมาก เพราะว่าที่จอดรถเยอะเกิน เดี๋ยวเรารอเขาเช็คห้องแป๊บหนึ่งนะคะ นั่งรอก่อน อันนี้เราขับรถเลียบทะเลนะคะ ด้านหลัง barrier นี้ก็คือเป็นทะเลนะ สีฟ้าๆตรงนั้นก็คือทะเลนะคะทุกคน แต่เขากำลังทำ barrier กันอยู่นะคะ โอ้คลื่นแรงเหมือนกันเนี่ย เนื่องจากว่าช่วงนี้เรามาก็คือเป็นช่วง low season ช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็คลื่นลมมันก็จะแรงมากๆ เราก็เลยจะไม่ได้ลงทะเล ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเดินไปที่ทะเลแล้วเนาะที่ถ่ายให้ดูอ่ะมันไม่น่าเล่นนะคะ แล้วก็คลื่นแรงด้วยนะ ก็มีฝรั่งไปเล่นอยู่ 2-3 กลุ่มนะคะ แต่เราคนไทยเนี่ยเราไม่ลงแน่นอนนะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะไปจุดชมวิวที่มาเกาะลันตาต้องมาที่นี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยอดใจรอนะว่าจะเป็นที่ไหนค่ะ โอเคทุกคนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นอุทยานนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เราจะต้องเสียค่าเข้าอุทยานด้วยนะคะ ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราขอลงไปเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาบอกทุกคนนะคะว่าเราจะต้องจ่ายกันเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเราจ่ายมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทางมาก็แบบ ลำบากอยู่นะทุกคน <laughs> ดีนะที่คุณเจขับได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีลานจอดตรงนี้ค่ะป๊าป๊านี่ ลงมาจอดข้างล่างนี้ค่ะ ใช่แล้ว นี่ เข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีประภาคารให้เราไปเดินชมวิวกันนะคะ แล้วก็
จุดไหนวะ
วนไปทางนู้นน่าจะได้มั้งค่ะ เนี่ยข้างในเนี่ยได้ปะ เนี่ยในเนี้ยได้ปะ
ไม่รู้
น่ะ
จะได้ยังไงจ้ะ เดี๋ยวแต่หาที่จอด แล้วทางลงมันลงตรงไหนวะ
อย่าเข้าไปนะข้างในนู้น
เห็นแล้ว
จอดตรงนี้ได้เลยนี่ ตรงนี้
เนี่ยเพิ่งออกไปหน่อย
ไหนวะ
ตัวนี้นะ
เข้าไปอีกอ่ะ กลัวติดไหม
ไม่ผิด
โอเค เดี๋ยวเรามาสรุป รายการกันนะคะว่า เราต้องจ่ายเท่าไหร่นะ ก็เข้าอุทยานแน่นอนนะคะ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะ เรามากัน2คนนะคะ กับรถ1คันนะ เรา โดนค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด 110 บาทนะคะ นั่นก็คือ ค่าผู้ใหญ่ 2 คน คนละ 40 บาทนะคะ แล้วก็ รถยนต์ 1 คัน คันละ 30 บาท ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็คือคันละ 20 บาทนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็แน่นอนว่า 200 นะคะ ประมาณ น่าจะใช่นะ นี่เขาก็ให้แบบนี้มา แอมไม่แน่ใจนะว่าถ้าใครมีพาสปอร์ตอุทยานนะคะ เขาอาจจะปั๊มให้ได้นะคะ แต่เราไม่มีนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เที่ยวอุทยานเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ปั๊มไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวิวมันจะสวยสมกับ 110 บาทของเราหรือเปล่านะทุกคน ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ข้างในก็ร่มรื่นมากๆนะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ แล้วก็ประภาคารนะคะ อยู่ตรงนู้นนะ ไป เดี๋ยวเราเดินไป เราอาจจะไม่ได้เดินไปถึงประภาคารนะคะ เพราะว่า เรา ใส่รองเท้าแตะมา เราใส่รองเท้าแตะมา
ขึ้นได้
แล้วก็ข้อเท้ามันเคล็ดอยู่ด้วยนะทุกคน ข้อเท้าเราเคล็ดอยู่ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป กันแถวๆนี้ก่อนนะคะ
อะไรนะ
แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่า
ก็เดี๋ยว
จะขึ้นไหม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะขึ้นไหมนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเลย เล่นน้ำก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยเราต้องถ่ายมุมเนี้ยป๊าป๊าที่คนนั้นนั่งอ่ะ
ช่วย
ใช่
ต้องให้ค่อยขึ้นก่อน อยู่เหมือนใบซ่าเลย อุ้ยจะเป็นเอ้ยก็จะเป็นใบไม้
เขาเอาดอกไม้ไอ้ใช่ เอาใบไอ้เนี่ย
เออ หรือว่ามันหล่นไหมอ่ะ
ไม่เพราะว่าเรามาทัน นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะ นี่
งูแบบอาคาร เขาก็ชัดอยู่แล้วนะ
ร้อนมากค่ะทุกคนนี่ไงตรงเนี้ยป๊าป๊า เดี๋ยวตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันอยู่ข้างล่างนะคะ เราไม่ขึ้นประภาคารนะ หรือว่าเดี๋ยวอาจดูก่อนนะ อาจจะเดินขึ้นไป ดูก่อน เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็น้องนั่งตรงนี้ แล้วก็ป๊าป๊าถ่าย เนี่ยป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ แล้วน้องนั่งตรงนี้
มันไม่เห็นหออ่ะ
หรอ ไม่เป็นไร ถ่าย จากข้างหลังก็ได้ ทุกคนคะ ที่นี่เนี่ยคือสามารถพักได้ด้วยนะคะ ด้านหลังของแอมก็จะเป็นบ้านพักนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันแวบๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยนะดู ผิดกับที่ประภาคาร หันไปดูประภาคารนู้น ร้อนมาก ที่นี่เขามีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ ตรงฝั่งนู้นไป ไปฝั่งเนี้ย <laughs> ไป ตัวเฮ่เหรอ
เฮีย ตะกวดตะกวดตะกวด
พอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าด้านในนี้นะคะ สามารถเล่นน้ำทะเลได้ค่ะทุกคน คือเราพลาดมากๆนะคะ แอมยังคิดกับเจอยู่เลยว่าแบบ เฮ้ยเราหรือว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำมากันไหมเผื่อเล่นทะเลได้เราก็จะได้เล่นทะเลเลย แต่เจบอกว่าโอ๊ยมันเล่นไม่ได้หรอกคลื่นแรงนู่นนี่นั่น ผิดคาดค่ะสวยมาก ตรงพักนั้นตั้งแต่เห็นผีแววตรงนั้นแม่เองไปยืนตรงนั้นแหละที่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ <laughs> เตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะคะ เดินเล่นกันในนี้ ราวๆชั่วโมงหนึ่งได้ เดินเล่นอย่างเดียวทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรกินนะ มีแค่น้ำนะคะ แล้วก็ แค่นั้นน่ะ เอาอาหารเข้ามากินก็ไม่ได้นะคะ อย่างถ้าเราจะมาปิกนิกมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ เอาอาหารมากินไม่ได้ แล้วก็ แค่เดินชมวิวไปประภาคาร ซึ่งก็ร้อนมาก ร้อนเว่อร์ๆเพราะเรามาตอนเที่ยง ถ้าจะให้มาตอนเย็นเนี่ย แนะนำนะ แต่ต้องเป็นคนที่แบบ ขับรถแบบ ได้ระดับหนึ่งอ่ะทุกคนขับรถเก่งระดับหนึ่งอะค่ะ เพราะว่า ทางมันแคบแล้วก็ มันชำรุด ข้างๆทางไหลทางอะไรเงี้ย มันชำรุดแล้วก็มันต้องขึ้นเขา ขึ้นเขาไม่เท่าไหร่ ขึ้นเขาในทางแคบนี่สิลำบากนะคะ กลับก็คือถ้าเกิดว่ามืดเนี่ยคือขับยากแน่นอน เพราะว่า มันเป็นทางที่มันค่อนข้างชันนะคะ แต่ถามว่ารถเล็กของเรายาริสเนาะก็ขึ้นได้สบายๆนะคะ แต่แค่แบบ พอมันขึ้นสุดตรงเนี้ยแล้วมันก็ลงเลยอะทุกคน แล้วในระหว่างที่เราขึ้นสุด พอมันจะลงอะคือเราจะไม่เห็นตรงทางลงไง มันก็อันตรายอยู่นะคะ เมื่อกี้เจ ก็คลานขึ้นมานะคะ ขับขึ้นมา ตอนนี้ก็รอเจเข้าห้องน้ำนะ มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แวะไหนอีกบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันเนาะ อ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ แล้วก็ มาที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ซื้อตั๋วเท่าเดิมนะ
เดี๋ยวไปไหม
ไม่ค่ะไม่ซื้อตั๋ว ก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลี้ยงไม่
ค่อยๆเลี้ยวอยู่
โอเคไป ขอบคุณค่ะ
เราไปอยู่คันไหน
อ่ะ ลงเลยค่ะทุกคน
อยู่คันไหนวะ
ลงเลยจ้า นู่นคันแรกฝั่งโน้น
ว่าฝั่งนี้
ฝั่งนู้น นู่นเห็นไหม
เดี๋ยวจ้ะ
นี่ เขาก็จะมีคนโบกให้นะ จึ๊ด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 อีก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 พอโอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ แอมก็คงต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปด้วยภาพทะเลตอนเย็นแบบนี้นะคะ และอยู่บนแพขนานยนต์ด้วยนะทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะ พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่รอติดตามชมได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, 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 in my mind.